สู่เกม World of Tanks นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Standard B นะครับ เป็นรถถังกลาง tier 9ของอิตาลีนะครับ โอเค ดูข้อมูลพื้นฐานกันเลยดีกว่า Standard B มีชื่อเต็มๆอยู่ว่านะครับ Prototipo นะครับ Standard B ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เป็นสำเนียงฝรั่งเศสนะครับแปลมาจาก Google ก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ มีความทนทานอยู่ที่ 1650 เกราะหน้ารถถังอยู่ที่ 50 ข้าง 25 หลัง 15 เกราะป้อมปืนเกราะหน้าอยู่ที่ 60 ข้างอยู่ที่ 55 และหลังอยู่ที่ 55 เท่ากันนะครับ ความเสียหายต่อนาที 2136 คันนี้เป็น auto load นะครับ โหลดระหว่างนัดอยู่ที่ 3.00 โหลดนัดที่ 1 อยู่ที่ 9.11 นัดที่ 2 อยู่ที่ 8.15 นัดที่ 3 อยู่ที่ 6.23 นะครับ อัตราการเจาะครับ อัตราการเจาะเกราะครับผม ลูกหลักเป็นลูก APCR นะครับ เจาะอยู่ที่ 240 นะครับ ลูกต่อมาเป็นลูก HEAT นะครับ หรือว่าระเบิดต่อต้านรถถังนะครับ อยู่ที่ 290 นะครับ HE อยู่ที่ 105 นะครับ ความเสียหายครับ APCR 350 HEAT 300 HE 400 นะครับ ความคล่องตัวครับ เดินหน้าอยู่ที่ 55 ถอยหลังอยู่ที่ 23 นะครับผมไม่ได้อัพเครื่องมานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 30 นะครับ 30 อุปกรณ์ไม่ได้ใส่นะครับ กระสุนใส่ได้ 90 นัด มี APCR HEAT นะครับ นัดละ 4,000 เลยนะ แล้วก็ HE ยุทโธปภัณฑ์ไม่ได้ใส่ยุทโธปัจจัยเอาไปเป็นชุดเครื่องมือซ่อม ชุดผสมพยาบาลนะครับ ชุดซ่อมสารพัดนะเพราะรถถังเต็มแล้วนะครับ ลายพรางไม่ได้ใส่นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของเจ้า Standard B นะครับ โอเค ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ 1 นะครับ อยู่ในห้อง tier 10 tier 9 เลยนะ tier 10 นี่มีถึง 5 นะครับ นอกนั้นก็ tier 9 นะครับผม โอเค เราอยู่กับ FVC 202 กับ Progetto 65 นะ เป็นรถถังกลางนะครับ เรามี Heavy แค่คันเดียวนะครับผม เจอ WZ 121 ครับ Heavy เอ้ย รถถังกลางของจีน ยิงโคตรแรงนะครับคันนี้ หัวป้อมหนาด้วยเราไม่น่ายิงเข้า แถมมันเป็น tier 10 ด้วยนะครับโดนยิงครับ 379 โอเคครับ ไปใช้ Progetto กัน พวกมันน่าจะโอ้ย มาละโอ้ย T30 ยิงติดเกาะเรา T50 เดี๋ยวเราเล่นไม่ทันอะไรเลย แป๊บหนึ่งเพื่อน ใจเย็นๆ ใจรุ่มๆไว้ เป้ามันดูดว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าสักนัดเลย เดี๋ยวนะโปเกโต้เก็บ เรียบร้อยครับ M50 แตกไป T30 อยู่นู่นแล้วก็มี ไปสิเฮ้ยจอดทำไมอ่ะ ผมว่าผมปรับปุ่มควบคุมเคลื่อนที่ <laughs> เล็กไปว่ะแล้วต้องไปปรับใหม่แล้วนะครับ โอเคครับ เรากำจัดรถถัง M50 ของมันไปได้นะครับเอ้ย E50 ดีมา M50 อะไรล่ะ โอเคครับมี T30 อยู่ตรงนี้มันยิงโปเกโต้ อุ้ยเกือบหนึ่งนัดครับ334อีกหนึ่งนัดครับ ได้คิว1คิวครับ มี E100 แล้วก็ FV ยิงแจ็คเพนเซอร์เอ้ยไม่ใช่ดิ VK ครับ183เล็งเราอยู่อุ้ยมันยิงเฉี่ยวหัวแล้วไปเห็นไหมเมื่อกี้เกือบไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเราโดนน่าจะโดน E100 ยิงเข้ามาครับ600กว่าเลยนะ เราต้องไปหามุมเล่นครับ ข้างล่างไม่รู้ว่าจะมีพวกมันอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะครับ โอเคเกียร์15แตกไปแล้ว E100 ยังอยู่ข้างล่างเราออกไปนี่เราโดนยิงนะครับน่าจะแตกเลยแล้วมั้ง E100 นี่700นี่มันก็เอาได้นะครับเพราะว่าผมก็เคยยิงถึงเหมือนกัน FV ลุยแล้วโอเคครับเก็บ183ไม่ได้ เหลือ Heavy Fireman ครับคันหนึ่งมันมี2คัน ครับผม รอมันเข้ามานะ เราต้องยิงด้านข้างมัน หนึ่งนัดครับเข้าแท็ก378อีกหนึ่งนัดครับ350อีกนะครับ อุ้ยไม่โดนว่ะ ใครแตกวะนะ เรากำลังจะแพ้นะครับ โอเคครับ1คิวเกียร์15มา เราตายแน่ โอ้โหเบรกไม่ทันค่ะ เรียบร้อยเลยน่าจะแพ้นะครับรอบนี้ เหลือ VK 90.01P นะครับ WZ 121นะครับแล้วก็เกียร์15อีกคัน แต่ว่าผมเห็น WZ หน้าเลือดน่าจะเหลือน้อยอยู่พอสมควรนะแต่ว่าเกียร์15นั้นเป็นปัญหานะครับผม E100 น่ายิงเข้าอ่ะคันเนี้ยโอ้ยติดแท็กนะครับ FV เนี่ยมันลงมาทำไมไม่รู้เหมือนกันมันลงมาตายนะไม่งั้นก็น่าจะได้เปรียบมันอยู่นะครับผม โอเคครับทำความเสียหายไป 2015 ได้ดาวประสบการณ์มา 721 เป็นบัญชีพรีเมียมนะครับได้เงินมา 39,478 บาท ถ้าเป็นอันดับ 3 ของทีมนะ ยิงไป 12 นัดเข้าเป้า 8 นะครับเจาะเกราะ 7 ถูกยิง 6 นัดนะครับก็ประมาณนี้โอเครอบที่ 2 ของเราไปเลย let's go โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ 2 ของเรานะครับผม อยู่ในห้อง tier 9 tier 8นะ tier 9ฝ่ายละ2แล้วก็น่าจะเล่นสบายนะครับว่า tier 8เราก็ยิงเข้านะครับ มีรถเขามีรถถัง heavy 2คันนะฝ่ายเขาโปเกโต้ใช่ไหมไม่รู้ไม่น่าใช่นะโปเกโต้ไม่ได้เดี๋ยว T54 ครับ1คัน FV รถถังเบา349ครับนัดแรก นัดที่2 306จะตายนั่นน่ะ320ครับยิงแบบไม่ต้องคิดเลย เดี๋ยวนะเขาโถมเหมือนเขาจะมาฝั่งนี้กันหมดเลย heavy เรากำลังมาครับ ผมควรถอยไปเล่นตำแหน่งอื่น เราจะเอาไงดีครับ มันมีคนจ้องอยู่หนึ่งนะครับ313อีกหนึ่ง ยิงใครดี ไม่เข้าครับยิง AT15 AH6 รักษาคนขับ มี WZ อยู่ตรงนั้นถ้าออกไปเราน่าจะโดนยิงนะ รอครับ มี ไทเกอร์88อยู่ตรงนี้นะครับ จักไทเกอร์โอเคยิง AT15 หนึ่งนัด หนึ่งนะครับ3โอ้ย420ตัดแท็กเดี๋ยวโอเค รู้สึกว่าหลังมา เดี๋ยวเราขอดูช่องตรงนี้ช่องตรงนี้ยิงไม่ได้ หลังเข้าครับ เก็บหลังก่อนก็ได้นะเพื่อน ทำไมเรายิงมันไม่เข้าเลยวะ โอ้โห มารับลูกปืนเต็มๆเลยนะครับพยายามหลบแล้วแต่หลบไม่พ้น โอเคครับ โอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะชนะแล้วเนี่ยมัน ทำไมโอ้โหเลือดยังเหลืออีกเพียบเลย เราเจอไอ้43ไอ้46คันนั้นอ้อมนะไม่รู้ข้างหน้าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะครับเลย แพ้อีกแล้วนะครับ เกมนี้ รีวิวคันนี้จะแพ้ไม่ได้นะครับผมเคยมีประวัติ ผมจำได้ว่ามันเคยมีผมรีวิวรถถังคันหนึ่งไปแล้วผมแพ้แบบแพ้ทุกรอบเลยนะแพ้ทั้ง3รอบแต่ผมจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นผมรีวิวคันไหนไปนะครับ โอเคครับทำ damage ไป 1,709 ได้เงินมา 969 ได้ดาวประสบการณ์มา 423 เราเป็นบัญชีพรีเมียมแล้วผมก็ใช้ ตัวเลขเงินด้วยนะเลยไม่ได้เงินเยอะนะครับ เป็นอันดับ 3 ของทีมอีกแล้วนะครับ ยิงไป9นัดเข้าเป้า 8 เจาะเกราะ 7 นะครับ โอเค รอบที่ 3 ไปเลย let's go โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสุดท้ายนะ เกมที่ 3 นะครับ อยู่ในห้อง tier 10 กันอีกแล้วนะครับ tier 15 นะครับ tier 9 2 heavy เขามี 1 นะครับ เรามี 2 นะครับผม แต่ว่าเขามีรถถังเบา 2 คัน ผมขอมาเล่นตำแหน่งนี้แล้วกัน ผมไม่อยากไปตรงนู้น เห็น AT นะครับ ไม่โดนนะครับ <laughs> รีบยิงรีบดึงรถกลับนะ เดี๋ยวโดนยิงนะครับ โอเค มี T95 E6 ไปเล่นตรงนู้นนะครับ เป็นรถถังหนัก เราน่าจะดักยิงตรงนั้นได้ ถ้าเรายังไม่ถูก spot นะครับ แต่เป้า spot เราหายแล้ว แล้วทำไมรถถังข้าศึก spot แค่คันเดียวอยู่ มันไปไหนกันหมด วิ่งมา spot นะครับ โอเค เราถูก spot เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราออกไปยิงไม่ได้ นะครับ 332 เราโดนยิงมาครับ น่าจะเป็น AT 600 damage 338 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอวิ่งฉากมันได้ไหม โอเค มันยิงว่าว โชคดีไปครับ แล้วผมขอไปเล่นในเมืองแป๊บ ต้องย้ายตำแหน่งเร็วๆ ไม่งั้นเราตายแน่ ดูดิ มันโถมมาฝั่งนั้นละ183โหยิง183ด้วยกัน ไปพันกว่าเลยนะ เกือบตายนะครับผมเหลือเลือดอยู่100กว่าเอง ไม่โดนครับ 1 นัด โอเค เกมนี้ขอให้ชนะนะครับ ไม่ได้ชนะ อีก2เกมมาแล้ว อ้าว โดนเก็บไปแล้วครับเพื่อนเรา โอเค ฝ่ายมันก็โดนเก็บ โจมตีครับ เราค่อนข้างจะได้เปรียบ รถถังกลางจะมีประสิทธิภาพช่วงท้ายเกมนะ ผมมองนะครับ ช่วงกลางๆเกมเนี่ยมันค่อนข้างเข้ายาก ถ้าหาจังหวะเข้าได้ก็น่าจะตีได้นะครับผม ว่าไง183 โอเค ไม่รู้ใครยิง น่ายิงไม่โดนนะเมื่อกี้ วิ่งจากฉาก ไม่โดนครับผม 372ครับ อีกนัดหนึ่ง 374 เดี๋ยวผมขอเก็บรถถังเบาทีมันก่อน โอเค 183 เก็บไปครับ 1 คิวครับ เหลือที่54เรายังเหลือเลือดเต็มอยู่นะ ถ้าว่าถ้าเข้าไปงูก็ตายเหมือนกัน1นัดครับ298โอเค รอโหลดเหมือนกัน รอโหลดครับ ไฟล์มันก็น่าจะโหลดเหมือนกันนะ310ครับ รอโหลดเสร็จครับ ค่อยเข้า โอเค183เข้าละ เข้าเลย WZ เหมือนกันครับ เข้าไปอ้อมหลังละหนึ่งนะครับ320โอเค183เก็บ ชนะสักทีนะ ดีครับทำ damage ถึง 2,451 เลยนะ ได้เงินมา 73,888 นะครับ ได้ดาวประสบการณ์มา 2,952 นะครับ เป็นคูณ 2 นะ เลยได้มาเยอะนะครับ ทำดับเป็นดับ1เลยนะ ยิงไป 13 นัด ยิงไป 13 นัด เข้าเป้า 8 แล้วก็เจาะเกาะ 8 เลยนะครับ ทุกยิง 1 นัด แต่ว่าเด้งไปนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับ Standard B นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานเลย ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับสายรถถังกลางอิตาลีก็เหลือแค่โปเกโต้65 แล้ว ซึ่งนั่นผมจะเอาเก็บไว้รีวิวนะครับ tier 10 ตามสไตล์ผมเหมือนเดิม แล้วก็สายต่อไปที่ผมจะรีวิวขอเป็น AT กันของอังกฤษนะ พวก AT 7 AT 8 นะครับผม Sherman Fury อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้าPrototipo Standard B นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย